FootballYapping ขอนำเสนอ เรื่องราวของฟลอเรียนเวิร์ตส์ทำไมลิเวอร์พูลถึงอยากได้เขามากขนาดนี้ หลังการอำลาของเจอร์เกนคล็อปลิเวอร์พูลกำลังเริ่มต้นยุคใหม่ และหนึ่งในสิ่งที่ขาดหายไปชัดเจนที่สุดก็คือ playmaker ระดับโลกที่คุมเกมรุกได้อย่างแท้จริง ฟลอเรียนเวิร์ตส์คือเป้าหมายอันดับหนึ่งที่อาร์เนสล็อตต้องการ เขาคือเด็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่กลายเป็นหัวใจของทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่ายได้อย่างน่าประทับใจ เขายิงไป สิบแปด ประตู แอสซิสต์อีก สิบเก้า ครั้ง และได้รับการยกย่องจากซาบิอลอนโซว่า เป็นผู้เล่นที่เปลี่ยนเกมได้ด้วยตัวเอง เวิร์ตส์ไม่ใช่นักเตะที่มีสปีดจัด แต่เขาใช้สมองในการเล่น อ่านเกมได้เฉียบคม เคลื่อนที่หาพื้นที่ได้ชาญฉลาด และจ่ายบอลในจังหวะที่ใช่เสมอ เขารับบอลในพื้นที่แคบได้ดี พลิกเกมรุกเป็นเกมสวนกลับได้ทันที และมีvision ในระดับท็อปของยุโรป ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เวิร์ตส์เหมาะกับบทบาทหมายเลข สิบ ที่มีอิสระในการสร้างสรรค์เกมรุกจากตรงกลางสนาม และเชื่อมโยงเกมกับแนวรุกได้อย่างเป็นธรรมชาติ นักเตะอย่างลุยส์ ดิอาซ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และดาร์วิน นูเนส ต้องการใครสักคนที่คุมจังหวะเกมรุกให้พวกเขาได้ และฟลอเรียน เวิร์ตส์ก็คือคนคนนั้น เขาเคยเล่นในระบบ pressing ของซาบิอลอนโซ เข้าใจการเคลื่อนที่ในทีมที่มีสปีดสูง และรู้วิธีเล่นร่วมกับนักเตะสไตล์วิ่งทำทาง ที่สำคัญ เขาอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี แต่เล่นเหมือนมีประสบการณ์มาแล้ว สิบ ปี นี่ไม่ใช่แค่การเซ็นสัญญาเพิ่มตัวรุก แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีเล่นทั้งทีมในยุคใหม่ภายใต้อาร์เนสล็อต ลิเวอร์พูลยอมจ่ายเพราะอะไร หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ไม่ใช่แค่ค่าตัวนักเตะ แต่มันคือการทุ่มซื้ออนาคต ฟลอเรียนเวิร์ตมีทั้งประสบการณ์เกินวัย ฟอร์มระดับโลก และทัศนคติของผู้ชนะ และนี่อาจเป็นการเซ็นสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคสล็อต ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน ดีลนี้อาจไม่ใช่แค่ดีลแพง แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของลิเวอร์พูลยุคใหม่ ที่ลุ้นแชมป์ได้ในทุกถ้วย นี่คือเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดึงฟลอเรียนเวิร์ตส์เข้ามาเป็นแกนหลักในยุคใหม่อนาคตของทีมอยู่ที่นี่แล้ว และเราก็พร้อมจะจับตามองเขาไปด้วยกัน ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม FootballYapping เพื่อไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆจากเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ